สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำเมนู แกงคั่วปลาดุกใส่หน่อไม้ดองใบชะพู เมนูบ้านๆทำทานง่ายๆ แต่รับประกันความอร่อย ถูกปากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านแน่นอน หากพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยครับ ปลาดุกหั่นชิ้นให้มีความหนาพอสมควร ล้างด้วยเกลือ 2-3 น้ำให้หมดเมือกหมดคาว กะทิเลือกใช้เป็นกะทิสดหรือกะทิกล่องได้ตามสะดวก พริกแกงเผ็ด 3-4 ช้อนโต๊ะ ความเผ็ดตามชอบ ใบมะกรูดฉีกแล้วก็จะเป็นใบชะพูเยอะได้ตามชอบ ชูโรงด้วยหน่อไม้ดองสูตรที่เชฟชาติทำเอง ได้ทำให้ชมไปแล้วนะครับ ส่วนผสมต่างๆ เชฟชาติจะขึ้นสูตรไว้ให้ตอนเช้านะครับ นำกระทะหรือหม้อตั้งเตา ลงกะทิลงไปนิดหน่อย แล้วตามด้วยพริกแกงเผ็ด เคี่ยวพริกแกงเผ็ดกับกะทิให้แตกมัน ใช้ไฟเบาค่อยๆเคี่ยวไป แล้วก็คอยเติมกะทิเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเหลือกะทิไว้ครึ่งหนึ่งเติมตอนท้าย ใช้ไฟเบาค่อยๆเคี่ยวไป อย่าใจร้อนนะครับ ได้แล้วเติมกะปิ 1 ช้อนชา ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะครึ่งถึง 2 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา เพิ่มเติมผงชูรสได้ตามชอบ ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะได้ความเปรี้ยวความเค็มจากหน่อไม้ดองอีกนิดนึงนะครับ เคี่ยวรสชาติให้เข้ากัน แล้วลงเป็นกะทิที่เหลือลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าหรือว่าหางกะทิก็ได้นะครับ ลงไป แล้วปรับเป็นไฟกลาง เคี่ยวน้ำแกงคั่วให้เดือด เดือดแล้วเราลงเป็นปลาลงไปเลยนะครับ ค่อยๆลงทีละชิ้นนะครับ ค่อยๆเรียงลงไปอย่างนี้นะฮะ อย่าใส่ปลาดุกหมดลงไปในคราวเดียวนะครับ พอได้แล้วเราก็ปิดฝา แล้วให้ปลาดุกเซ็ตตัว อย่าเพิ่งคนนะครับ พอปลาดุกสุกประมาณ 50-60% เราก็มาเติมเป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเชฟชาติได้ล้างน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ต้มนะฮะ ความเปรี้ยวความเค็มกำลังพอดี แล้วก็เคี่ยวซ้ำประมาณ 10 นาที ท่านผู้ชมอยากได้เปื่อยๆ เพิ่มเวลาได้ตามชอบ เคล็ดลับนะครับ ลงปลาดุกลงไปอย่าเพิ่งคน ปล่อยให้ปลาดุกเซ็ตตัว แบบนี้ปลาดุกของเราจะไม่เละแน่นอนครับ ได้แล้วก็เติมเป็นใบชะพูเยอะได้ตามชอบ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกตอนนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมเป็นพริกจินดาแดง หรือว่าพริกชี้ฟ้าแดงเพิ่มสีสันได้ตามชอบนะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ใบชะพูจมน้ำแกงนิดนึงนะครับ ได้แล้วชิมรสชาติให้ถูกปาก สามารถปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเมนูแกงคั่วปลาดุกใส่หน่อไม้ดองใบชะพูหอมๆยั่วๆทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองว่าเจริญอาหารแน่นอน ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ